ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาหากิน แผนสูงมื้อนี้ หาแหย่ไข่มดแดง หาคลองสูง จักสิเป็นอะไรจักสิได้หรือบ่ได้เด้อ เห็นหังน้อยๆหนึ่งกำลังแหย่อยู่ มันมีอยู่บ่ ลองมึงดูมื้อนี้มันสิได้กินย้อนอยู่บ่ ไข่มดแดง บ่ถือกระตาติ เข้าไปใกล้บ่ได้อันนี้ โพดมันกัด เจ็บ โพดซะ มีหั่งอยู่ติ อยู่ต่ำๆต่ำๆมันก็มีไข่อะ ไปย่างต่อหาต่อ บ่ได้เห็นไว้ได้ ต้องซอกหาเอา หกหกซะแหละ มีบ่น้อไข่เนาะโอ้มีอยู่เว้ย
มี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 อ้าพ่อมึงเอาไปพ่อมึง ป้า โอ้
กัดตา
โอ้ย
ลมพัดมาใส่เห็นเนาะ ลมมาทางนี้เหรอ โอ้โห
โอ้ ห้างนี้มันนี่
ซูมใส่
ระวังระวังระวัง
โอ้ยซูมบ่เป็น บ่เห็น
บ่เห็น อ้าเอาเลยไหมเอาเลยไหมอ้า
เอ้ย
ป้าล้มกับล้มมานี่ โอ้ เหี่ยเบิด
อ่า
เอาอีกนะแม่พ่อมึงยังเลยฮะยัง
ใส่ ไปแล้วไปแล้ว มันเหนื่อยแหละ เอาห้างนี้ก็
<laughs>
นี่บอก อยู่ เล็กน้อย
โอ้ เอาเข้าไปในแม่กระตานะ
บ่หลายดอก ไปสั่ง
บหลายมันก็พอ
พี่น้องเอ้ยมาหา เหี่ยไข่มดแดง พัดเห็นเห็ดเพิ่งบาทนี่ โอ้ อยู่เห็นมองนี่อยู่สามดอก นี่ดิดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่ง โอ้ โห ดอกนี่ นี่ นี่ดอกนี่ โอ้ เห็ดเพิ่งทาม อันนี้ ได้เห็ดเพิ่งทาม อืมสามดอกเลยเลยสิหารอบเบิ่งอีกอยู่ดอก นี่ดิ โอ้ ได้การได้การ เจออีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ เหรอ มันมีไข่อยู่บ่
มีมี มีเห็นเห็นบ่
โอ้ เห็นโอ้โถหลายอยู่ได้ สั้นแล้วมันมืดน้ำมืดฝนเดี๋ยวนี้
ฝนที่ตก
อ่า มันมีแดดเลยแหละฝนที่ตกอยู่นี่มาเลยนี่ฝนนี่ โอ้ฟ้าวแหย่แล้วก็ฟ้าวเมื่อเลยนี่ โอ้มันมืดฝนเลย อ้าวมืดแล้วบ่
ยังยัง ป้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออโอ้ยังไหลลงอยู่ โอ้ย <laughs> โอ้ยบ่พอเลยบ่น้อสั้นเอาฮอดใบไม้พุ่นบ่
บ้ามันยังพุ่นน่ะมันยังอยู่ได้
บ่
พุ่นน่ะพ่อมึง
เออ
ป้าพุ่นน่ะ
อ้าว
โอ้ยเหี่ยเบิด
อย่างกันนี่แหละมันก็ธรรมดาแหละ แนว หากินแบบนี้ห่วย ทรมานเถอะเด้อ
ให้กินแทนสู้
โอเค
โอ้
เศร้าแล้วพี่น้องเศร้าซะก่อน สิเมื่อเมื่อซะก่อน พุ่นละ จังใดกับบัด ฮอดเฮือนพุ่นละจังเบิ่ง สิได้น้อยได้หลายสำใดก็ได้ ไปมาเมื่อ ไปเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นแล้ว มันใครแหน่มันบ่แดดมื้อนี้ เด้ ได้หลายเติบอยู่ ได้หลายเติบอยู่ได้พุ่นน่ะโอ้งามขนาดไข่มดแดงก็ได้ มาเด้อไอ้น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินก้อยไข่มดแดง นี่มาสิก้อยปันกินดอก ทีแรกว่า คือสิบ่ได้ซะดอก ไป บาดมานั้นแล้วโอ้โหได้หลายเติบอยู่ พอกินอยู่ดอกส่ำนี้ก็ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี้ ได้หลายเติบ มันก็หายากแน่อยู่ ฮังมดแดงก็ได้มันบ่ได้หาง่ายๆ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า โอเคแล้ว พอกินแล้ว ส่ำนี้ อ่าส่ำนี้ก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ